สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาพบกับช่องกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์บ้านๆค่ะ วันนี้ตู่นึกอยากกินเมี่ยงปลาเผาค่ะ แต่ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมาจากตลาดค่ะ แม่ค้าประจำเลยนะคะ เจ้านี้ ตู่ซื้อมาชุดนี้ 150 บาทค่ะ ในชุดนี้ก็จะมีปลาหนึ่งตัว มีน้ำจิ้ม แล้วก็ขนมจีนอย่างที่เห็นเลยนะคะ ส่วนผักก็มีค่ะ แต่ว่า ไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะ ที่เยอะแบบนี้ตู่ซื้อเพิ่มค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินผักมากๆเลยค่ะ แล้วที่เห็นอยู่ในถ้วยเล็กๆนะคะ ไม่ได้แถมมานะคะ เป็นอกไก่ค่ะ ตู่ซื้อมาเพิ่มค่ะ มารวนๆแล้วก็จะมากินคู่กับน้ำจิ้มของเขาเลยค่ะ พูดถึงผักที่นี่นะคะ ส่วนมากแม่ค้าจะปลูกเองค่ะ เป็นผักออร์แกนิกค่ะ คือไม่มียาฆ่าแมลง แล้วก็ไม่มีสารพิษใดๆเลยค่ะ ผักเขานี่คะกรอบแล้วก็สดอร่อยมากๆเลยค่ะ กินได้สบายใจเลย เพื่อนๆกินอะไรหรือยังคะ มากินเมี่ยงปลาด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ ส่วนน้ำจิ้มของเขานะคะจะออกรสชาติเปรี้ยว แล้วก็จะมีหวานค่ะ มีเผ็ดปานกลาง แต่ถ้ายังไม่ถูกใจเราเราก็เอามาปรุงเพิ่มนะคะ ตู่ก็เอามาปรุงเพิ่มเหมือนกันค่ะ ใส่มะนาว ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดใจ เป็นกำลังใจให้บ้านหลังน้อยๆหลังนี้ด้วยนะคะ ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ